ปลากลางคืนอาศัยอยู่อย่างไร ใช้ฉมวกยิงปลาแบบไม่มีเงื่องแบบนี้ จะได้ตัวปลาจริงหรือ ไปดูกันครับ
อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ด้วยนะคะ
สุดยอดครับ ดูปลาบูตัวนี้ครับ ปลาบูตัวนี้โตมีสี่โล เห็นไหม ไปครับ พร้อมแล้วออกเดินทางครับ อ่า ตอนนี้ กำลังจะออกไปรับเซียนชายที่บ้าน บ้านเซียนชายครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ไปดำยิงปลาวันนี้ วันนี้เอ่อผม เลิกงาน สองทุ่มเลิกงานประจำสองทุ่มเอ่อ ไม่มีเวลาวันนี้ก็เลยมารับเซียนชายครับอยู่ที่บ้านไปเล่นน้ำหาเวลายิงย่างครับช่วงนี้ เล่นน้ำกันกลางดึกครับวันนี้ไปลุย ถึงแล้วครับถึงหมายแล้วตอนนี้กำลังเตรียมเตรียมของที่จะลง ฟ้าเปิดวันนี้เอ่อดาวเต็มฟ้าเลยสวยเลย ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดไปลงกันเลยวันนี้ก็เหมือนเดิมครับใช้ปืนลูกติด เอ่อไม่มีเงื่องครับวันนี้ไซส์ใหญ่ก็เอาอยู่ครับแบบนี้ไซส์นี้ครับ นี่ครับฉมวกยิงปลาที่เอ่อ เอ่อทีมผมใช้กันเป็นฉมวกยิงปลาแบบแหลมเดียวครับไม่มีเงื่องแบบนี้ดีครับแบบนี้มันจะถ้ายิงปลาตัวใหญ่มันจะ ทะลุปลาได้ง่ายกว่าที่เป็นแบบหลายๆเงื่อง หมายนี้เป็นหมายน้ำไหลต้องเพิ่มน้ำหนักตะกั่วเข้าไปอีกครับพร้อมแล้วครับถึงเตรียมลงน้ำแล้วเปลี่ยนชุดเรียบร้อย พร้อมจะลงน้ำกันละ อุปกรณ์ก็มีวันวันนี้ต้องลงน้ำลึกครับใช้ต้องใช้แกลลอนหรือว่าบอร์ดประคองตัวครับ เซียนชายก็พร้อมแล้ว พร้อมละ ลุยกันลุย ไปครับไป เจอในน้ำครับเดี๋ยวลงตอนนี้เลยครับ สูดลมหายใจให้เต็มปอดแล้วก็ดำลงไป ข้างบนน้ำจะออกสี ออกเหลืองๆครับไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่พอดำลงไปลึกๆด้านล่างน้ำมันไหลด้านล่างครับน้ำด้านล่างจะมองชัดกว่าด้านบนน้ำจะจะใสกว่าด้านบน น้ำอยู่ประมาณอยู่สี่เมตรครับตอนนี้สี่ถึงห้าเมตร เจอแล้วครับ ผมเลือกยิงช่วงหัวครับตอนนี้ โตครับตัวนี้ตัวนี้สี่กิโล ชั่งตอนเช้าได้สี่กิโลพอดี ยิงเสร็จแล้วใช้การกดลงดินครับปลาเสร็จแล้วเราเอามือไปจับอีกด้าน แล้วก็จับลูกดอกอีกด้านครับแล้วก็ดึงขึ้นมา นี่ครับดึงอีกด้านของของของปลายลูกปืนครับ
บูยักษ์ครับอือ บูครับ
โตครับตัวนี้สี่กิโลครับปลาบู
ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ เซียนชายยิงแล้วครับ
ผมขึ้นมาแป๊บหนึ่งเซียนชายก็ลั่นครับ
ให้โชว์สิ
ยิงกระสูครับเซียนชาย
เซียนชายยิงแล้วครับไซส์สวยครับซูป
ทีผมบ้างครับรอบนี้ ลงไปก็เจอตัวปลาเลยครับต้องรีบครับตัวนี้ไม่ต้องรีบเราค่อยๆตีฟินตามมันไป ถ้าเรารีบโดยการตีฟินไล่แรงๆทำจะทำให้น้ำมันขุ่นแล้วก็ปลามันจะ มันจะไม่หยุดให้เจอแล้วครับเนี่ย เหมือนเดิมครับยิงแล้วกด สู่ครับตัวนี้ไซส์โล โลเจ็ดโลแปดครับตัวนี้ เดี๋ยวตัดไปดูช่วงจังหวะที่เจอปลาเลย ช็อตนี้มีสองครับสองตัว ปลากลางคืนจะอาศัยอยู่ตาม พื้น ตามช่องหินตามพื้นปลามันจะไม่ลอยอยู่ด้านบน ช็อตนี้ผมเจอสองตัวครับยิงเสร็จแล้ว พลิกไฟขึ้นมาเห็นเห็นอีกตัวครับ ลอยอยู่บนกิ่งไม้ ลงไปใหม่ครับซ้ำที่เดิมยังอยู่ครับปลาตัวนี้ สังเกตดูเวลาการยิงของของผมจะยิงช่วง ช่วงช่วงเตลิดกลางตัวขึ้นมา เราจะไม่ยิงเตลิดกลางตัวถอยหลังลงไปหาหางปลา แบบนี้มันมีสิทธิ์ได้ปลามากกว่าที่ยิงช่วงหางครับ ขึ้นน้ำเลยครับวันนี้ สุดยอดครับวันนี้ดำยิงกลางคืนวันนี้ ได้ลั่นปลาขึ้นเลยวันนี้สองคนเกษียณชายได้ดูผลงานครับวันนี้ ไซส์ใหญ่เลยครับ ครับ สุดยอดครับดูปลาบูตัวนี้ครับ ปลาบูตัวนี้โตมีสี่โล ไงครับ ยังไม่หมดครับยังเหลือลำเรืออีกหนึ่งพวง สุดยอดครับวันนี้ ได้หาบครับวันนี้ ดูเห็นด้านหลัง ได้แบกต้องได้แบกครับวันนี้
มีซีครับมีซี
สุดยอดครับ ไซส์ใหญ่ก็เอาอยู่ครับปืนลูกติดแบบไม่มีเงื่องแบบนี้ ปลาบูไซส์นี้ก็ยังอยู่เลยครับนี่ ดูปลาบูครับ ตัวนี้มีสี่โลได้นี่ ผมตามไปยิงหัวมันเลยครับนี่ ยังไงวันนี้
สุดยอดพอได้ทอดครับ สองคนไม่ค่อยมีเวลาครับ
หาเวลายาก
หาเวลายาก
ปืนแบบนี้เอาอยู่นะครับ
เอาอยู่ครับ ไม่เหลือ
ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวขนของแล้วกลับบ้านแล้ว สุดยอดครับวันนี้
อืม เดี๋ยว อืม อืม หันมาเออ ชัดอยู่ หันหน้ามาอืม
ไงครับวิธีใช้ปืนลูกติดแบบไม่มีเงื่องแหลมเดียว ไซส์ใหญ่ก็เอาอยู่ครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเอาไม่อยู่ อยู่กับวิธีการยิงด้วย แล้วก็ ปลากลางคืนปลามันจะอยู่ตาม ตามพื้นครับอยู่ตามพื้นตาม กิ่งไม้ล้มใต้น้ำหรือว่าเป็นหิน มันจะไม่ลอยข้างบนครับวิธีส่องหาคือใช้วิธีการดำไหลไปเรื่อยๆถ้าไม่มีถ้าไม่ใช้ฟินให้ใช้ใช้วิธีการคานโดยเอาปลายเท้า ยันกับพื้นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็น้ำไหลเราต้องเพิ่มตะกั่วไปอีกหนึ่งกิโล โดยประมาณสำหรับ ปกติที่เราใช้ใช้กันปกติถ้าใช้สองก็ต้องเพิ่มเป็นสามถ้าใช้สามต้องเพิ่มเป็นสี่ครับ คือมันจะช่วยให้เรา แรงน้ำไม่พัดตัวเรา ไปครับจะเจอกันคลิปหน้าครับสุดยอด